ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของท่านสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ตอนนี้ได้เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้จัดทำแบบฟอร์มในการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเชื่อมโยงและการตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ไปลงทะเบียน ทั้งในส่วนของธนาคารนะครับ หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูล กระทรวงมหาดไทย กรมที่ดิน สถาบันการเงินต่างๆนะครับ เพื่อคัดกรองนะครับ การลงทะเบียนให้ผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเป็นไปตามหลักเกณฑ์ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนนั้นก็สามารถไปลงทะเบียนได้ทั้งทางระบบออนไลน์ ทางโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือว่าไปลงทะเบียนด้วยตัวเองกับหน่วยงานหรือว่าสถานที่ธนาคารต่างๆที่ภาครัฐกำหนดขึ้นทั่วประเทศ ทั้งในส่วนของธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส ธนาคารออมสินนะครับ หรือว่าที่ว่าการอำเภอศาลาประชาคมต่างๆ เดี๋ยวในแต่ละจังหวัดจะมีการประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง สะดวกทางไหนก็ไปลงทะเบียนทางนั้น และเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะมีการคัดกรอง และคาดว่าน่าจะเริ่มเปิดใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ระหว่างนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมในปัจจุบันก็ยังคงสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีการหมดอายุจนกว่าจะเริ่มเปิดใช้บัตรรุ่นใหม่ และก็จะมีประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็จะใช้บัตรประชาชนของท่านเลย ในการรูดซื้อของในการเดินทางในการกดเงิน ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้ทุกอย่างเลยก็จะได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และย้ำนะครับว่าณตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใดๆ มีการส่งลิงก์ปลอมทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง เอส เอ็ม เอส ท่านอย่าหลงเชื่อกดเข้าไปเด็ดขาด เพราะเขาจะหลอกดูดข้อมูลส่วนตัวของท่านไปหาประโยชน์ในทางมิชอบ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ท่านได้ ตอนนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียน แต่ว่ารัฐบาลจะเปิดในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ เดี๋ยวจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและมีการพิจารณาอนุมัติประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันที่และสถานที่ที่ชัดเจนในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สองห้าหกห้า ครับ